สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash-Games TV และในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำหนอนในเกมซากุระกัน ให้เรามาที่วงสีชมพูแล้วก็เลื่อนลงมา ให้กดที่ถุงนอนที่วงสีแดงๆอยู่นะ กดเลยแล้วก็ไปที่เมนู แล้วก็กดที่ Chara Edit หรือ Item Edit แล้วก็กดที่คำว่า Clothes Color หรือสีเสื้อนั่นเอง ให้เราเลือกสีเขียว โอเค ได้แล้วก็ไปที่ Pose Mode ให้กดคำว่า โอเค หาท่าที่ได้นะ นี่ไง ได้แล้ว Wall Move ก็หนอนเคลื่อนไหว เหมือนมาก โอเค จะเอาไปประกอบละครสั้นหรืออะไรก็ได้เนาะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Flash-Games TV ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ